ผมนั่งกินเหล้าอยู่ทงหน้า อยู่ดีๆแมงเอาปืนมาเอายาบ้ามา กูจับแมงมึงเท่านั้นตัวเว้ย
โอ้ย
อื้อหือ
เอ้ย ยาบ้ามาหอดทงหน้ามือปราบอีหยัง
บ่ซุอย่างแหล้วครับ
อีหยังบ่สุอยาง
บ่มีหยังครับผิดกฎหมายบ่มีครับมันเล่นนำอ้ายนำชายแหมครับ
มึงมาอีกแล้วมาส่งมากันนี้แหละ
เล่นนำอ้ายชายซื่อๆครับ
ถ่ายคลิปไว้เออมึงซื้อหยังบัตรประชาชนมาเบิ่งดิมึงโผล่มาแนวไหนของมึงอีกนี่เรื่องเงินดื่น
อย่าถ่ายคลิปหลายอายคนน้อย
เอาบ่อยกูทายไหนมึงโผล่มาไหน
เออ
เอากระเป๋ามานี่ปืนอยู่บ่เอามาเบิ่งลูกนี่มีปืนบ่
บ่ บ่ครับ
มีอาวุธบ่
บ่ครับมันเล่นนำอ้ายชายครับ
เอ้ยมึงทายไปดิบัตรประชาชนมัน
ถ่ายให้
อืม
ให้พ่อเบิ่งแหน่นะสงสารพ่อพ่อเราเรา
เออ
บึง
มึงมีปืนตัวนี่
บึงปืนเลย
เอามอบตัวมอบตัวเลยอ้าย
ฮะ
คือว่าจั่งใด
โอ้
มึงมาแนวไหนนี่ฮะ
ผมว่าอ้ายชายเนาะ
ฮะ
หักลำหักออก
มึงมาแนวไหนของมึงนี่
บ่ได้บ่มีลูกแล้วครับ เอาลูกออกแล้ว
นี่กดนี่ออกนี่
ฮะ
มันเล่นนำอ้ายนะครับ
กดนี่
ห่วยเอ้ย
กดออกได้ไหมมีลูกบ่นั่น
มานี่ดิ
แม่นครับ
เฮ้ยมึงมาใส่จากไหนนี่
นี่ครับ
เอามาพี่เอามาพี่
เอากินเหล้ากินเหล้า
ครับได้เบิดครับ เอาเบิดแก้วกินได้บ่ครับ
มึงนี่นะ
โอ้ย ตายแล้ว
เออเอ้ยเอาไว้เอ้ยมานี่ดิเฮ้ย
เอานี้
ไปใส่เบิดวะมานี่มาหากูดิมาไว้ไว้ที่ล่ะขัดเอื้อนน่ะพวกมึงนี่ เออมานี่ยางรถกูอยู่ใส่
นี่นี่นี่
ยางไปเอาอะไรอยู่ในรถไปดิถือไว้บัตรประชาชนมันอยู่ใส่
ถือไว้นะนี่
เดี๋ยวสูบ เอาให้อายไว้ครับ
มันใช่ลูกไปปะถือไว้นะ
อันนี้
นี่ถือนี่
มึงหูอยู่อันนี้ยังนี่
ถือนี่
ฮะ
หูครับ
หูบ่
ไทย
หูวัดยัง
มีปืนมีหยังอีกบ่อยู่นี่
ไปไทยนั่นอย่าพาเนี่ย
บ่ครับเพิ่น
ฮะ
นำไปไทยหันมือ
นั่งลงนั่งลงกับเพื่อน
เอานี่ออก
นั่งลงกับเพื่อนนั่งลงกับเพื่อน
เอาตามไปสบายเลย
อย่าแบบกุญแจมือไงมาดิเฮ้ยถ่ายถ่ายไว้ถ่ายไว้โอ้ย
เอาเลยตาม
กุญแจมือกูอยู่เกะรถกลางอ่ะ
มาอย่างไรวะ
ไอ้ดีเลยไอ้คนนี้
เออ ห่วยเอ้ย
เออ
ถ่ายรูปถ่ายคลิปไปเลย
นี่ นี่ใช่นี่ ไอ้ภาพนิ่งนะ
เออ
ไอ้ตอนแกะออกนะ
กุญแจมือไหมด่วนที่ล่ะห่วยเอ้ย
อื้อหือ
ยาบ้ามาหอดทงหน้ามือปราบ แม่มึงกูได้พ้นงานอีกแล้ว มาทานไม่กินเราอันนี้
เอาไปเลยครับตามสบายเลย
มาซอยที่ล่ะ มาซอยพัฒนาการที่ล่ะ
โอ้ยมันเจ็บเลย
มาซอยเลยที่ล่ะห่วยพวกมึงนี่
โอ้ยมันถือมาหลายดิเจ็บเลยเว้ย
เออ ข่วย
เอา
ใครเออ
มาอย่างไรนี่ฮะ โอ้ ปืนพร้อมปืนอยู่ไสปืนน่ะ
เออสิย้อนเบิดตัว
อยู่นอก
พกปืนพร้อม
มาเราแต่ละคนเอาไปไทยไก่ด้วย
ใครคลิปไว้
ไปไทยไก่ดู
แต่ยังหนาวเลยว่าเจ็บเด้
เออเสียงไหนมึงเอา
เจ็บเจ็บเออ
เอาคุยเอ้ย เอานับยาพร้อมอาวุธปืนหนึ่งกระบอก
เอานับ
เออกูกูที่รับ
เอาบัตรประชาชนนับบ่ครับ
พร้อมเครื่องกระสุน กูนั่งกินเหล้ากูก็ได้ผลงาน
เปียกอยู่บ่เรากินกินเราว่าอยู่นั่น
เว้ยเอ้ย แล้วรถอยู่รถมานี่หาเจอมีเป็นมัดเนี่ยหันมาใช่นะ
แทนแทนเอารถมานะ
เพื่อมานี่ไว้
ฮะ
โอ้ย
หาหาเอาอันนั้นมาเนี่ยกระดาษมาแม่มานับ
เอ้ยเอาบัตรตอนนี้
อืม ด้วยเอ้ย
เอาบัตรเอาบัตรมานี่ดูบัตรอยู่หันบัตรอยู่หัน
มัดมา ประชาชนซื้อหยังหน้าหยัง อันนี้ยังแนวสูบแม่นวะ
เนี่ยถูก
แม่นบ่เอาอุปกรณ์ครบ
โอ้ยนอเจ้าก็เลยนอ
เสียงยาก
นาย
ไม่อย่างไรอย่างไรคนนี้
อืม มึงสิอายแม่มึงยังมึงเป็นผู้ต้องหาหรือคุ้ยอีหยังมึงเขียนว่าหยังนี่
โอ้
กลับบ้านไอ้ไหม
โอ
เอาถ้วยมายัง
้ มีอีกบ่ในรถมีบ่
เอามายังถวยเอาซ่อนเอาเป็นซ่อน
เบิดเลยครับ
เอามาหลายมันไหนเอามาหอหนึ่งวะ
เป็นไม้อะไรเนี่ย
พ่อได้สูบครับเอามาจะพ่อได้สูบ
ฮะ สูบพองหัวเป็นหอนี่
โอ้ย
อ่า
ฮะ
สูบมาสูตามนะ
อะไรกันนะ
มึงงึดแท้นอวะนี่
มาสูตาม
สูบมาสู่ทาง
แม่นครับเอาเรื่องก่อนว่าเขาเจ้าสูงอยู่
เอาเป็นไม้เป็นไม้เกี่ยวเป็นหยังก็ได้
กูว่ามีคำสิว่าคักก็มากันนั่นอีกมาดิเบอร์ดิ
มานับดินับยาดิจำนวนจะเม็ด
โอ้ย
เฮ้ย
เมียงเลย
ไม่ต้องไม่ต้องหรอก
กูก็เงิด
บ่แม่นเขาเขามาผิด
มึงร้อนมันร้อน
โอ้ยหมองนอนมีทุกอย่างเหรอวะเธอกูจะตกใจมึงหันมีทุกอย่าง
เออ
โอ้ยเนาะ
เดี๋ยวกูโทรหา
นึกว่าเว้าเล่นได้
ทนายก่อน
นี่ยังหอมขึ้นเลย
เนี่ย เดี๋ยวเถอะ
แค่ภาพสดก็น่า เอา
ไม่ตั้งแต่นี้เหี้ยไอ้คนนี้
อืม
แทนแทนจับเครื่องไอ้เจ้ารถรถเจ้ารถผู้ใดนี่หรือได้ลักรถมาบ่
มีเหรอครับ
รถไถรถไถมีเอกสารวะ
รถผู้ใด
รถพอครับ
หืม
รถพอ
ไอ้แทนเมืองไปนะไปรถศรีสะเกษบ่
แม่นครับผม
ไม่ที่เย็นบ่นี่
แม่น
โอ้ มาไกลด้วย
โอ้เจ้านี่เนาะ
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
อยู่ตรงเมืองศรีเกตแล้ว
ยาถุงนี่สูบไปได้จังเม็ด
จักเด้อสูบอยู่เลยอ่ะ
ว่าเออจับไปนะ
เว้ย
มันสองร้อยนี่นับไปห้าสิบเม็ดเลย
ผมนับบ่หรอครับ
ไปได้ไปอ่านผลยืนทำเอาเลยมาตัวไหนมึงอาวุธปืนหนึ่งกระบอก
หกสิบ
อาวุธปืนดัดแปลงไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอกพร้อมเครื่องกระสุน
อืม
อุบลอุบล
เออ
ทรงอุบล
ยาเสพติด
ยาว่า
ยาบ้า
มันสิคิดตัวจังไดแล้วไอ้ชายคนไหนมาหา
ไห้น่ะให้มาหา โอ้ย คนละตกใจเอายางมากหัน
อาจารย์คิดแล้ว
จะฉีด
ไม่มองนอนแล้วท่าน
ไอ้ไงเนี่ย
ไม่มองนอนเลย
เอามานี่ดิเอามานี่ดิ
โอ้ย
โอ้ย เจ้าอยากเจ้าก็บ่บอกพี่เนาะ
ร้อนจะบังไฟร้อนจะบังไฟ
กูละร้อนน้ำเว้ย
กูเงินมึงใช่โยกูตรวจคนคุยเอ้ยกูว่าตรวจคนละมึงกูเลยถือมึงยิงทิ้งมาไม่มือนี่แห้งโคตร
โอ้ยกูจะลำบากกูดิ
เยี่ยกูยางนี้เดี๋ยว นี่ว่าแต่ว่าเล่นเราเบิ่งดิ ฮะ ว่าแต่ว่าเล่นได้ เว้าเล่น
โอ้
อืม
ย
กูเว้าเล่นกูอยู่กูก็เดาไปสั่นละเพื่อน
จะบังไฟ
โอ้ยดัง
ถือถืออีหลี บอกว่าสิเออมึง นี่ไปเบิ่งปลา ให้น้ำกินแน่นั่น
นั่นกวดนั่น
เอาน้ำมาให้มันกินดิ มึงกินเขาวมายัง
กินเดี๋ยวว่าให้
เอากระดาษไว้ไอเอซียางไปเอาเอซีมากูเขียนบันทึกจับกลุ่ม
เอาน้ำเอาน้ำไปแล้ว
อยากอยู่บ่
เอาน้ำให้เราเอาน้ำให้เราเอ้ยเอาน้ำให้เรา
อยากเบิดแหละเพราะว่าไอ้ให้กิน
กินอยู่บ่เขา
น้ำเอาน้ำเนี่ยครับ
น้ำเปล่าน้ำเปล่าเราหิว
น้ำเนี่ย
สวัสดีครับ ทุกท่านครับ ผมนั่งกินเหล้าอยู่ทงหน้า
หวาย
ตอนอยูดีๆแมงเอาปืนมาเอายาบ้ามากูจับแมงมึงเท่านั้นตัว
โอ้ย
เออมวยเป็นเรื่องหล่อเหรียญนะครับจะเอานำส่งพนักงานสอบสวนสพพิบูลเนี่ย
ร้อยยี่สิบห้า
ฮะ
ร้อยยี่สิบห้าร้อยยี่สิบหกต้องเม็ดเดียว
จำนวนร้อยยี่สิบห้าเมตรเนาะกล้องมาใกล้ๆอืม
เม็ดเขียวไอ้บ่เอาบ่
กันสื่อหนึ่ง
โอ้ยน่ะนี่ว่ากันชื่นอีกอยู่
อืม เบื้องหน้ามันซวยอีเนาะมึงนี่
เอาไอ้ไอ้สาธิต
นี่
ซวย
ลิ้นให้เนี่ยเอาน้ำกินน้ำเนี่ยเอา
ครับ
ซวยดีมีหอดปืน
มาหาลูกพี่เลย
แม่งเลย
โอ้ยขี่หลอดมาเลยเดี๋ยวหอดจากซีตะเกียบตั้งที
มาไงวะ เอาอยู่ว่า
พอแล้วครับ
ว่าดิจากหลัง
เฮ้ยเอ้ยเอามันถือให้กูมา เดี๋ยวกู
เอมี่กระดาษล่ะข้างบนน่ะ
เอากระดาษ A4 มา
ใส่กระเป๋าลุยไป
ไอ้เมีย
มึงอยานะนะ มึงอยาหือขือนะ
เอากระดาษมาเร็ว
เออกูยิงแมงเลยนะ กูบอกให้
อันไอ้ใส่จับผมเป็นหยัง
คุย
โอ้ย เจ้าดีเนาะ เพื่อเงิน
ดังดังดัง
มาครับไล่ที่สองส่งผมเดียวกันพร้อมยางเขามาว่ามี
เกี่ยว แต่ตรงข้างหน้า
หมองนอนว่ามีเขาวกินอีกพร้อม คือกันพร้อม
สวยดี
ดีแล้วไปสาดเข้ามาเลย
เอามาแต่ว่า
เรียนเรียนหมอปะกูตกใจไป
ไอ้ใส่ศาสตร์ได้
ไอ้สาธิตต้องกูไปถ่ายแล้ว
ไอ้ใส่ศาสตร์ได้ขึ้นมาส่ง
เอ้ยยาบ้าเท่าไหร่วะ
ร้อย
ร้อย
ร้อยยี่สิบ
เท่าไหร่
ยี่สิบหก
ห้า
ฮะ
ต้นร้อยยี่สิบห้าครับ
ร้อยยี่สิบหกต้องเม็ดเดียว
เราอยู่หาเมียเด้อ เท่าไหร่ก่อนนะ
ร้อยยี่หกรวมไปเลย
ร้อยยี่สิบหกรวมไม่ได้ครับไป
กระเป๋าเงินยังมีอีกเลยครับในกระเป๋าเงิน
มีอีกวันนี้กระเป๋ากางเกงมีวะ
ลุกดิ ตรวจคนดีๆดิ
ยังวะ
ลุกลุกลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
นี่กระเป๋านี่ไงกระเป๋าพี่โอ้ย
ลุกดีๆได้มึงอย่า มึงอย่ามึงอย่ายึกยักนะ
เมื่อยได้เมื่อยเบิดมือเลยบ่ยึกยักยึกยักยังทำนี่ก็เมื่อยแห้งแล้วเบิดมือแล้ว
ยึกยักถือตีนกูนะ กูบอกให้ลุก
เดี๋ยวที่ไหนใส่เป็นยังโอ้ยมันยังอีกนี่เอาเพื่อนนู้นเดี๋ยวหากันดีเอายังอีก
ลุกลุกลุก
ดีดีอย่ายึกยักนะ เฮ้ย
มีหวดแผนที่พวกเปิด
คน
GPS มาเลยตัวนี้โอ้
มือถืออยู่ไหนมือถือมึง
นี่ครับ
อืมนั่งลง
เฮ้ย
อยู่ในยาดมนี่เอง
นั่งลง
โอนคือเปียกเลย
นั่งลงดีดี
นั่งนั่งกับพื้นเออ
อืม
ๆโว้ยโว้ยซวยดีนะมึงเนี่ยยาบ้าเขาแมงกันนั่นแล้ว มึงยังมานั่นอยู่
เขาต้องฮิตกันเหรอ
อืม
เขาเศร้าฮิตแล้วบอกคุ้ย
ก็จวดได้เพิ่นว่าฮู้ได้เพิ่นอยู่
จวดว่าสัน
เขาฮิตสี่
อ่ะ
นะครับ
มึงเอายาไปใส่
มาแต่เสียลาวครับ
ฮะ
เสียลาว
บอกดีๆ
อ๋อ
บอกดีๆ มึงอย่าตัวกู
เอาผมคนคนจริงอีหลีก็มาแต่เสียลาวครับ
มึงสั่งไหนที่เราไหน
แต่มันเทื่อละสองหมัดครับล่าสุดสองหมัดเลยครับ
ตอนนี้ที่เหลือของอยู่ใส่ตอนนี้ทั้งหมด
เอาส่งเบิดขายบ่ได้ครับ
ฮะ
ขายบ่ได้
แล้วอยู่ใส่ละของที่เหลือ
ก็เอาให้ผู้นั้นผู้นี้แน่มันบ่ส่งเงินพวกคนครับ
หมดส่งเงินทุกคน
อ่าตำต่อพวกนี้เลย
ฮะ
ตำต่อเขาเบิดเลย
ตามต่อเขาไปเลย ตอนนี้พ่อพ่อนำไปเอาได้อีกวะ
เนี่ย
อ่านี่เพียกกับหูเบิดตัว
ฮะ
อันนี้เพียกไอ้กับหูเบิดตัวจะว่าจังไดยุคผมเป็นบ่าแห้งเลยนี่ผมบ่ได้เป็นบ่าแห้งเลยไอ้
ฮะ
ผมเป็นบ่าแห้งเลยนี่
อะไรกันนะ
ผมเป็นบ่าแห้งเลย
เป็นบ้าอย่างไหน
เป็นบ่าหลายถ้าแต่บ่มากอยู่เลยนี่
มือนี้สูบมาจากเม็ด
สูงเรื่อยๆอะ
สูบมาตลอดเลย
แม่นสุดทาง
สูบสุดทางเลย
แม่น
เบิ่งรถไม่ดีดิ มียาวะ เหลือวะ เบิ่งมอไซค์ดิ เบิ่งนี่
เอา
แก้มครับ
ฮะ เบิ่งดีๆแกเบิ่งมีหนัง
ออกมาออกมามีหยังถือมาพี่ ถือมาพี่
มันคือคือบ่มา
บอกพ่อผมเลยครับว่าผมอยู่ที่ครับบอกร้านเพิ่นเนี่ยพ่อ
ฮะ พ่อแม่มึงเห็นงานหยังซัวนะมึงนี่ห่วยเอ้ย
เออหมอบตัวกับไอ้ใต้เจ้าของเนาะ
เออ
โอ้ย
แม่งเอ้ย สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมจะเล่าเรื่องราวนี้เลย เรื่องราวเกิดขึ้นจริงนะทุ่งนาผมตอนนี้ผมทำการจับกลุ่มเลยนะฮะเดี๋ยวสักพักผมจะนำตัวขอบันทึกจับกลุ่มส่งพนักงานสอบสวนนะครับสพพิบูลมังสาหารนะครับ ผู้ต้องหารายนี้นะครับ มาปรากฏกายต่อหน้าหน้าทุ่งนาผมในขณะที่ผมนั่งกินเหล้าอยู่นะฮะสงมันดีดมา มันหลอนมา มันหลอนด้วยบารมีของผมด้วยคุณงามความดีที่ผมสะสมไว้และสร้างไว้ มันมาพร้อมกับอาวุธปืนหนึ่งกระบอก เครื่องกระสุนสามนัดนะฮะและยาบ้าจำนวน
ร้อยยี่สิบหกครับ
ร้อยฮะ
ร้อยยี่สิบหก
ร้อยยี่สิบหกนะฮะค้นค้นได้ในตัวนะครับ พบในตัวนะฮะอ่า
จำมาอยู่อย่าคล้องได้วะเนี่ยเฮ้ยนี่
ร้อยยี่สิบสี่ครับ
อายุยี่สิบสี่ปีซูมาได้อายุเท่าไหร่
ที่หา
อ่า
เจ้าทำงานหยังอยู่บ้านได้
ดูปกติครับบ่ได้อิหยังเป็นไผบ่ได้
ถือจับไม่เทื่อแล้วนี่
บ่เคยบ่เทื่อครับ
บ่เคย
แม่นครับ
ห่วย
อยู่ดีๆก็ไม่ให้ผมจับหอทงหน้า นี่ละด้วยด้วยความซัวของมัน มึงจำไม่ได้นะไอ้พวกเล่นยาบ้าทั้งหมดนะ สักมือหนึ่งมึงต้องโดน เหมือนไอ้เฮียนี่ เออ เสร็จไปเดี๋ยวขออนุญาตดำเนินการต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะดำเนินการนำส่งพนักงานสอบสวนต่อไปนะฮะ สวยดีมึง กินข้าวแล้ววะมึง
กินได้เหรอ
ฮะ
กินมาเหรอ
เอากินน้ำ
อืม
กิน เอาเก็บของน้อง
น่าจะตรง
ไป